สวัสดีครับ พบกับเพจมิตรคาร์นครปฐมนะครับ วันนี้จะมาขัดไฟรุ่น Isuzu D-Max นะครับ ไฟรถคันนี้นะครับ มีการเหลืองมากนะครับ แล้วก็หมองมากด้วย มาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ จะออกขาวๆขุ่นๆครับ ผมดูแล้วนี่ต้องขัดลึกพอสมควรครับ เราขัดด้านนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สังเกตได้ว่าไอ้คราบเหลืองๆเมื่อกี้มันหายไปนะครับ เหมือนด้านนี้ครับ ยังไม่ได้ขัดนะครับ ก็ยังเหลืองแล้วก็หมองนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ คราบเหลืองๆออกหมดแล้วครับ จากนั้นนะครับ ขัดทั้งสองข้างครับ ให้เท่ากันนะครับ นี่ครับ เช็ดให้แห้งนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องไม่มีฝุ่นเกาะนะครับ เดี๋ยวให้มาชมใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับขัดไฟหน้า ก็ผมได้ทำการเคลือบน้ำยาให้นะครับ ก็จะออกมาใสประมาณนี้นะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะว่าทำไมไฟถึงเหลืองนะครับ ด้วยเราใช้ไฟเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็บวกกับแสงแดดในประเทศเรานะครับ <laughs> ว่ามันร้อนขนาดนี้ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของรถแต่ละคันนะครับ ว่าโดนแดดเยอะไหม จอดในร่มหรือว่าใช้ไฟเยอะไหมครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ใช้บริการขัดไฟหน้า มีบริการนอกสถานที่นะครับ บริการถึงบ้าน ก็สนใจทักเพจมาได้นะครับ หรือโทรเบอร์นะครับ ที่ขึ้นอยู่ด้านมุมขวามือนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ทางเพจของเรายินดีบริการนะครับ ถึงหน้าบ้านของท่านนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาชม สวัสดีครับ